It's terrifying. That we're meant to be.
ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mortal Kombat 2 นะ เออ part 2 part 2 part 2หลังจากที่ part แรกที่เล่นไป ก็ขอโทษทีนะที่หายไปนาน ผมก็หายไปเพราะผมไปฟาร์มเกมนี้มาแหละ ฟาร์มซะนานเลย ฟาร์มนานจนลืมเกมนี้อ่ะ คือผมฟาร์มเกมนี้นานๆมากเลยนะ แล้วผมก็เก็บ200 soul แล้วก็ไปสุ่มไอ้การ์ดแพ็คไอ้นั้นเดี๋ยวผมเอาให้ดู ถ้าตรงนั้นมันเข้าเกมได้ เข้าแล้ว เสียงดังจังวะ ก็ขออภัยนะครับมันอาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ขออภัย จริงๆผมเปิดกล้องด้วยก็ได้นะเนี่ย จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชม ให้เปิดกล้องไหมไม่ต้องหรอก อือฮึ เดี๋ยวรอตอนที่เข้าเกมได้เลย โอเคก็ตอนนี้เข้ามาแล้วอ่าฮะ โอเค รู้แล้วนะ จะบอกอะไรตั้งเยอะแยะ อือฮึ เดี๋ยวหาก่อนการ์ดแพ็กกันนี้ครับนี่ผมสุ่มอันนี้ไป แล้วผมก็ได้ซับซีโร่เห็นไหมว่า soul ผมกลับมา109ตอนนั้น ผมน่าจะทำได้ประมาณ200กว่า soul ได้แล้วแล้วผมก็มาสุ่ม <coughs> นี่ครับท่านผู้ชมมาไกลมาก ไกลจนถึงด่านนี้แล้วอ่ะก็เข้าไปเล่น ไม่ต้องถามว่าทำไมผมทำแบบนี้ผมจัดทีมใหม่จะได้ไอ้นี่ง่ายๆ วันนี้เอาถึงบอสเลยไหมแต่มันห้ามยาวเกิน15นาทีอะ โอเคงั้นห้ามเกิน15นาทีแล้วกันจัดไป เทพจะแหละโอเคให้กิน ฮะ ไม่เข้า เอาไปกิน บล็อก บล็อก ตีไม่เข้าหรอกพระอาจารย์ ทำไมกระโปรงแบบนี้วะ โอ้ยท่านี้บล็อกไม่ได้วะ ใช้วิชาอาคมอันแกร่งกล้า อ้าว มันไม่ โจโรไรก็โจมตีเราเข้าเยอะอยู่นะเนี่ย ปิดฉากเลยแล้วกัน เรียบร้อย Yes 16แล้วเลเวลซับซีโร่16แล้วถ้าถึงเลเวล20เราจะสามารถปลดล็อก skill เอ็กซเรย์ได้ครับ ดีใช่ไหมล่ะดี โคตรดีอ่ะ ไปผ่าอันนี้เหรอ มา โอเค โอ้โหหัวหมู มันกดยากมาก กดโคตรยาก โอ้ เช็ด เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวเรามันมีตัวเดียวหมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่าด่านนี้มีบอสนะ หมายความว่ายังไงถ้ามีบอสซับซีโร่ก็ต้องได้ใช้ skill เอ็กซเรย์ ไม่ใช่ละ คนละเรื่องละคิดไปได้ไงวะคิดไปสักไกลเลย โอเคเนี่ยผมอยากได้กินชิมากแต่ไม่ได้สักที ขอระบายใส่หน่อยแล้วกัน มาตีมาตีกับไม่โกงกันเนาะเราอะ เป็นไงเต็มร้อย อุ้ยลดพลังผมไปซะเยอะเลย ฮะอะไรเนี่ยกระปุกจัง กระลุดกระลุดรัว มาเคนจิกับไม่ก็ เคนจิเคนจิ ไม่ใช่อะไร เอาผมไปกิน ฮาโดเคน แข็ง ครั้งเดียวคือตายแค่สองครั้งก็ตายแล้ว โอ้ย ทำไมมันต่อสู้ง่ายแบบนี้เนี่ย
Well done.
โอ้โห แล้วผม 12 แล้ว โอเค You check for him. อือหือ การระดับน้ำเงินอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันมีการระดับทองนะ โอ้โห บอสด้วย ผมอ่านเจอ BOSS แปลว่าบอส โอเค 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 เอาด่านนี้จบก็พอแล้วมั้ง โอ้โห ใครมันจะชนะได้เนี่ย โอ้โห โคตรอึด ต่อยซับซีโร่ผมโคตรเข้าอะ โอ้ อ้อ อ้อ ไม่ได้เตรียมตัวเอาตัวมาดีๆด้วย เอาหัว ฮะ เอาไปกิน มันต่อยเข้าอะ ฮะ จะเอาเหรอฮะ ใช้จุดสกิลนี่จะทำให้มันแข็งแล้วก็จะโจมตีมันง่ายขึ้น อะไร ทำอะไร แกทำอะไรของแกนะ 17 เหรอ ฮะ เลเวล 17 เหรอ โอ้ อุ้ย อุ้ย จะตายแล้ว ไม่นะ ไม่ กลับไป เอ้ย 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 ไม่ตายวะ Yes Yes ซับซีโร่เกือบตาย โอ้ โอ้ เฮ้ย นั่นบอสเลยนะเว้ย ทำไมผมไม่ได้สับ โอเค พอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย